สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล เซเว่น เอ็ม ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะมีอยู่ สี่ คู่ สี่ มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับโอลิมปิกอสไพเรียสครับพบกับฟิออเรนติน่าณเวลาตีสองตรงครับคู่ต่อมาเป็นเจลีกญี่ปุ่นครับผมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพบกับคาชิวะเรโซครับผมณเวลาห้าโมงเย็นครับคู่ต่อมาเป็นสวีเดนออสเวคานครับผมมอสบี้ เอ ไอ เอฟ ครับพบกับฮาเคนครับณเวลาเที่ยงคืนตรงครับสุดท้ายเป็นนอร์เวย์ที่เป็นรีเกนครับผมโบโดกริมครับผมพบกับซันเดฟยอร์ดครับณเวลาเที่ยงคืนตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับ Ball เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับระหว่างโอลิมปิกอสไพเรียสพบกับฟิออเรนติน่าชิงชนะเลิศครับเกมชิงชนะเลิศบอลถ้วยเล็กยุโรปครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกโอลิมปิกอสไพเรียสจากทีมกรีกพบกับฟิออเรนติน่าจากทีมอิตาลีครับมาวิเคราะห์กันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ครับผลงานการเจอกันเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับสภาพทีมทางฝั่งโอลิมปิกอสไพเรียสครับกุนซืออย่างโคเช่รุยครับจะมีบาดเจ็บอยู่สองรายด้วยกันเนลสันแนบบี้ครับแนวรับและก็เกลสันมาตินกองกลางคาดว่าจะมาในระบบ สี่ต่อสามต่อสาม โดยมีผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างคอนสแตนตินอสโซราคิสครับผมคู่เซนเตอร์อย่างเรซอสกับกาโมแบ็กซ้ายออติกาดแบ็กขวาโรดิเน่แดนกลางสามประสานในแดนหน้าอย่างชิกินโยเอเช่กับอีบอร่าแดนหน้าสามประสานริมเส้นโพเดนฟอสตูนิสครับมีหน้าเป้าอย่างกาบี้ครับสำหรับทีมทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับกุนซืออย่างวินเซนโซอิตาริโนครับจะมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่รายเดียวคือริคาโดซอลติครับริมเส้นทางด้านซ้ายครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับผู้รักษาประตูอย่างชาราชโนครับคู่เซนเตอร์อย่างมีเรนโควิชแล้วก็มาติเนสคาตาแบ็กซ้ายบิรากี้แบ็กขวาโดโดครับกองกลางตัวรับสองคนอย่างอาตูมันดาโกราสามประสานในแดนกลางอย่างคัวเม่เบรนชานแล้วก็กรอนซาเลสครับหน้าเป้าด้วยความหวังอย่างอันเดรียสเบรองติครับผมถ้าฝั่งนะครับโอลิมปิกอสครับรอบที่ผ่านมาเอาชนะแอสตันวิลล่ามาทั้งในบ้านและนอกบ้านเกมล่าสุดไปเยือนพานาธิไนกอสครับเสมอสองต่อสองครับฟอร์มล่าสุดหกเกมล่าสุดแพ้แค่เกมเดียวครับชนะห้าเกมจากแปดเกมเก่งในบ้านครับชนะหกเกมติดต่อกันเกมรับเนี่ยยังเสียประตูเกือบตลอดทุกเกมเลยครับสำหรับทีมทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับรอบที่ผ่านมาชนะครับบรูกในบ้านสามต่อสองไปเยือนมาเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับล่าสุดไปเยือนกายารีชนะสามต่อสองฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันชนะและเสมออย่างละสองเกมหกเกมล่าสุดแพ้แค่เกมเดียวครับเกมรุกเล่นอย่างยอดเยี่ยมยิงไปแล้วเก้าประตูติดต่อกันครับแต่เกมรับเนี่ยเกือบทุกเกมเช่นกันเลยครับในน้องเกมวันนี้ครับฟิออเรนติน่าเนี่ยเข้าชิงรายการนี้สองปีติดครับแต่ปีที่แล้วรอบชิงแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาหนึ่งต่อสองครับปีนี้แก้ตัวว่ากันตามเนื้อผ้าครับฟิออเรนติน่าเนี่ยฟอร์มเหนือกว่าหน่อยครับเกมรุกร้อนแรงครับเกมนี้เปิดเกมรุกสู้อย่างแน่นอนครับโอลิมปิกอสเนี่ยมีทีเด็ดหน้าเป้าอย่างเอลกาบี้ครับที่ยิงรายการนี้สิบประตูเลยทีเดียวครับชนะแอสตันวิลล่ามาตรฐานยังคงไม่ธรรมดาสู้ได้อย่างแน่นอนครับคงประคองเกมในช่วงแรกไปก่อนแล้วรอสวนกลับราคาฟิออเรนติน่าต่อเสี่ยงรองดีกว่าครับนัดชิงแล้ว ไม่เข้าใครออกใครคิดว่าในเวลานี้โอลิมปิกอสไม่น่าแพ้ครับสกอร์ที่คาดครับเสมอหนึ่งประตูหนึ่งครับไปต่อเวลายิงจุดโทษครับฟันธงครับรองโอลิมปิกอสครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเจลีกดิวิชั่นวันครับระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับคาชิวะเรโซครับผมนัดตกค้างนะครับเกมล่าสุดคาชิวะเรโซครับเปิดบ้านเอาชนะไปสองประตูศูนย์ในการเจอกันมาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยังพอเหนือกว่าหน่อยครับชนะเกมเสมอสองเกมแพ้สามเกมครับถ้าทีมทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับกุนซืออย่างเฮนรี่คิวเวลครับยังมีผู้เล่นบาดเจ็บคือเอดูอาโดเซนเตอร์แบ็กเพียงรายเดียวเท่านั้นครับตำแหน่งอื่นจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งโดยมีแดนกลางรับอย่างทาคุยะคิดะกับโคตะวัตนาเบะครับผมสามประสานเกมลุกในแดนกลางอย่างยานมาเทอุสอาซาฮีอูเอนากะแล้วก็เอแบร์โดยหน้าเป้าเนี่ยจะใช้งานเอเดสันโลเปสครับถ้าที่ทางฝั่งคาชิวะเรโซครับผมกุนซือยังขาดผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองคนครับได้แก่โทโมกิทากามิเนะครับมิดฟิลด์ตัวรับที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับแล้วก็ฮิเดทากะไมเอะครับผมกองหน้าดาวรุ่งครับคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสี่ต่อสองโดยกองหน้าคู่จะใช้มาโอโฮโซยะกับโคสึเกะคิโนชิตะครับผมทางฝั่งนั้นนะครับเจ้าบ้านอันดับที่สี่ห่างโซนตกชั้นเพียงสามคะแนนครับมีเกมแข่งกว่าคู่แข่งถึงสามเกมเลยทีเดียวครับชนะหมดสิทธิ์มีอันดับที่ห้าหรืออันดับที่หกครับเกมล่าสุดไปเยือนรายการ เอ เอฟ ซี Champions League นัดชิงไปเยือน แอล ไอ แพ้มาหนึ่งประตูต่อห้าครับรวมสองเกมแพ้ไปหกประตูต่อสามเกมในลีกล่าสุดไปเยือน เอฟ ซี โตเกียวเสมอไปหนึ่งประตูหนึ่งครับไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันในลีกครับเกมในบ้านเนี่ยเสมอสองเกมติดต่อกันช่วงนี้หาชัยชนะยากมากเลยครับทีมเยือนอันดับที่สิบแล้วครับเกมล่าสุดไปเยือนคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับเสมอไปหนึ่งประตูหนึ่งครับฟอร์มล่าสุดยังไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันฟอร์มทรงตัวครับเสมอแพ้เท่าๆกันเลยครับเกมเยือนไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วครับแนวโน้มเกมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งจะแพ้ไม่ได้แชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ครับกำลังใจไม่เต็มแน่นักเตะเนี่ยเกมนี้คงพยายามสู้เพื่อชนะในบ้านครับทีมเยือนฟอร์มดีเลยทีเดียวครับแต่เกมเยือนเนี่ยก็ไม่สู้ดีนะครับโอกาสเสมอมีสูงมากๆเลยสกอร์ที่เก้าครับเสมอหนึ่งประตูหนึ่งครับฟันธงครับคาชิวะเรโซครับผมสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลออสเวลคานระหว่างมอบี้ เอ ไอ เอฟ พบกับฮาเคนครับเกมที่สิบสองนะครับเกมล่าสุดฮาเคนเนี่ยเปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ประตูหนึ่งครับในการเจอกันมามอบี้ เอ ไอ เอฟ ชนะสองเกมติดต่อกันภาพรวมเนี่ยสูสีพอสมควรเลยครับถ้าฝั่งนะครับเจ้าบ้านอันดับที่ห้าเกมล่าสุดไปเยือนเยรกาศครับแพ้หนึ่งประตูสามครับแพ้สองเกมติดต่อกันไม่ชนะกันมาหกเกมจากเก้าเกมฟอร์มไม่สู้ดีนะครับทีมเยือนอันดับที่หกครับมีคะแนนแต้มเท่ากับเจ้าบ้านสิบเจ็ดคะแนนครับเกมล่าสุดไปเยือน จี เอ ไอ เอส ครับผมแพ้มาศูนย์ประตูสามครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะมาสามเกมติดต่อกันเกมเยือนแพ้สองเกมติดต่อกันฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีแนวโน้มเกมวันนี้ครับราคาเสมอกันสูงมากครับคู่นี้เจ้าบ้านเล่นในบ้านเนี่ยเปิดเกมรุกเต็มที่นะครับทีมเยือนเนี่ยมาตั้งรับรอสวนกลับอย่างเดียวครับเล่นเกมเยือนแล้วก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับแต่เชื่อว่าเจ้าบ้านชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับมอบี้ชนะสองต่อหนึ่งครับฟันธงครับมอบี้ครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลนอร์เวย์ที่เป็นลีเกนครับระหว่างโบโดกริมครับพบกับซันเดยอฟเกมล่าสุดเนี่ยโบโดกริมครับเปิดบ้านชนะไปสี่ประตูสามครับในการเจอกันมาโบโดกริมเนี่ยชนะห้าเกมติดต่อกันครับทางฝั่งนั้นนะครับเจ้าบ้านจ่าฝูงในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยครับเกมล่าสุดเสมอ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลมาศูนย์ศูนย์ครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะมาสองเกมติดต่อกันก่อนหน้านี้ชนะสามเกมติดต่อกันชนะเจ็ดเกมจากสิบเกมครับทีมเยือนอันดับที่สิบห้าเกมล่าสุดไปเยือนเฮาเกียซุนครับผมเปิดบ้านแพ้มาหนึ่งประตูสองครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้สามเกมติดต่อกันเกมเยือนแพ้สามเกมติดต่อกันเล่นไม่ดีทั้งในบ้านและนอกบ้านครับแนวโน้มเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านจ่าฝูงความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับต้องการชัยชนะเท่านั้นครับเพราะห่างอันดับที่สองแค่สองคะแนนทีมเยือนเนี่ยแพ้มารัวๆเกมนี้มารับและรอสวนกลับครับบอลแพ้ทางสู้กันไม่ได้เลยครับเจอกันมาโบโดกิมเนี่ยชนะมาตลอดยังไงเกมนี้เจ้าบ้านก็ชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดครับโบโดกิมชนะสามศูนย์ครับฟันธงโบโดกิมครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอแจกเพียงเท่านี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ผมด้วยนะครับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม